สวัสดีครับ มาร่วมศึกษาพระเครื่องหลวงพ่อสงวนวัดไผ่พันมือ ไปกับตั้มยุทธหัตถีนะครับ ผมก็จะมีทริคดีๆนะครับ วิธีการดูรวมทั้งประวัติความเป็นมาเป็นไปของหลวงพ่อสงวนวัดไผ่พันมือ เอามาบอกกล่าวกันนะครับ รับรองว่า พี่ๆทุกท่าน จะดูพระหลวงพ่อสงวนเป็นแน่นอนนะครับ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามหรือ Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยนะครับ คลิปแรกนะครับ ก็จะ นำเสนอเป็นเหรียญนะครับ เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อสงวนวัดไผ่พันมือนะครับ เหรียญรุ่นแรกเนี่ยสร้างประมาณปี 2526 นะครับ เป็นที่ระลึกในการสร้างศาลานะครับ ก็จะสร้างด้วยกัน 2 เนื้อนะครับ 1 คือเนื้อนวะนะครับ สร้างจำนวนการสร้าง 1,000 เหรียญนะครับนี่ 1,000 เหรียญนะครับ หายากนะครับผม ก็จะแบ่งเป็นเนื้อนวะเนี่ย ก็จะแบ่งเป็น แบบ แช่น้ำมนต์นะครับนี่แช่น้ำมนต์นะครับ มีคราบน้ำมนต์นะครับ กับไม่แช่น้ำมนต์นะครับ แต่ว่า เนื้อนวะเนี่ยจะมีบล็อกเดียวนะครับ ก็คือบล็อกสายฝนนะครับ ส่วน เนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงเนี่ย สร้าง 10,000 เหรียญนะครับ ก็จะมี2บล็อกนะครับ ก็คือบล็อกสายฝน กับ บล็อกขี้กาก บางคนก็เรียกบล็อกผดนะครับ ก็คือ ด้านหลัง ถ้าบล็อกสายฝนเนี่ย นะครับ ก็จะมีเส้น เสี้ยนเนี่ยวิ่งทั่วเลยนะครับ ทั่วเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ ส่วนบล็อกผดเนี่ย ด้านหลังนะครับ ด้านหลังของเหรียญเนี่ย ก็จะมีเม็ดผดเม็ดเกินอยู่ ตามตำแหน่งนี้ แล้วก็จะไม่มีเส้นเสี้ยนนะครับ พวกนี้จะไม่มีเส้นเสี้ยนนะครับ ส่วน เรามาดู เหรียญนวะก่อนนะครับ นี่นะครับ เทียบกันกับเหรียญทองแดงนะครับ นี่นะครับ เนื้อนวะเนี่ยผิวของเขานะครับ เนี่ยเงาเหมือนปีกแมงทับ แล้วถ้าอีกแบบหนึ่งก็คือจะดำเลยนะครับ กับดำเลยนะครับดำเมี่ยมเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ผมจะ ให้ดูนะครับ นวะเนี่ยจะมีบล็อกแค่บล็อกเดียวก็คือ บล็อกสายฝนหรือบล็อกเสี้ยนเนี่ยนะครับเนี่ย เอียงเหรียญนิดนึงนะครับ จะเห็นเส้นวิ่งเต็มเลยนะเห็นไหมครับ เนี่ย เต็มพื้นผิวเลยนะครับ นะครับ เส้นคมๆเลยนะครับเนี่ยวิ่งเห็นไหมครับ ตรงตัวหนังสือนะครับ พื้นตรงตัวหนังสือเนี่ยเส้นคมๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยด้านหลังก็มีนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ นี่แช่น้ำมนต์มานะครับนี่ ส่วนเหรียญ เนื้อทองแดงที่เป็น บล็อกเดียวกัน นะครับก็คือบล็อกสายฝนเนี่ยนี่เห็นไหมครับก็จะมีเส้นเส้นวิ่งเหมือนกันเห็นไหมครับ นี่ นะครับด้านหลังเหรียญเช่นกันนะครับแต่อันนี้ ผ่านการใช้มาก็จะมองไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ ส่วนวิธีการดูนะครับจุดตายนะครับจุดตายมันอยู่ตรงนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับจุดตาย นี่ครับ ใช้ได้กับทุกเหรียญทุกบล็อกนะครับทุกเนื้อนะครับทั้งเนื้อนวะแล้วก็ เนื้อทองแดงนะครับ คือดูตรงตัวนะเนี่ยนะครับตัวนะตรงด้านบนหัวหลวงพ่อนี่นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ ตัวนะของเขาเนี่ย จะเป็นตุ่มซ้อนซ้อนซ้อนกันเห็นไหมครับนี่นะครับนี่ ส่วนของเก๊เนี่ยจะเป็นเส้นเรียวๆเล็กๆนะครับเล็กๆเรียวๆนะครับ ส่วนไอ้เส้นขนแมวนะครับเนี่ยขนแมวตรงนี้นะครับนี่เส้นขนแมวตรงนี้ นะครับ อันนี้ของเก๊ก็มีนะครับ ไม่ต้องไปดูนะครับ นี่ เนื้อทองแดงก็เป็นเหมือนกันนะครับเนี่ยเนื้อทองแดงนะครับ นี่เห็นไหมครับ เนี่ย จุดจ่ายตังเลยครับ ถ้าแบบนี้คือแท้เลยนะครับเป็นทุกเหรียญนะครับ นี่นะครับนะครับเป็นทุกเหรียญนะครับ ส่วนตัวตัดนะครับตัวตัดเนี่ย ถ้าใครจะดูแบบตัวตัดนะครับ เนี่ยนะครับ สำหรับนะครับสำหรับ บล็อกสายฝนนี่นะครับ ให้ดูตรง ปลายหาง กับตัวกะลันเนี่ยนะครับคำว่าสีประจันเนี่ยต่อเต่าและกะลันเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับพลิกมาก็จะมี ขีดสองขีดขีดสองขีดเห็นไหมครับขีดคู่นะครับ แล้วก็ ด้านล่างเหรียญนะครับตรงตำแหน่ง กระหนกนี่นะครับเนี่ย กึ่งกลางกระหนกเนี่ยนะครับ กึ่งกลางกระหนกเห็นไหมครับ นี่เขาก็จะมี เห็นนะครับขีดเห็นไหมครับจะมีขีดอยู่นะครับ แล้วก็ พลิกกลับมานะครับ ตรงที่ คำว่าวัดไผ่พันมือนะครับ ตรงตำแหน่งสระอือตรงนี้นะครับนี่นะ นี่นะครับ เนื้อสระอือนะครับ จะมีเนื้อเกินอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงขอบเนี่ยนะครับ แล้วก็ลากยาวมาเห็นไหมครับ มาตรงขอบเหรียญนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ตรงตำแหน่งสระอือตรงนี้นะครับ นี่ แล้วลากมา แต่อันนี้คือปั๊มแล้วฉีกนะครับ ก็จะมีอยู่หน่อยหนึ่ง แต่อันนี้ นี่ มาจะหลดขอบเลยนะครับ นะครับ อันนี้คือเหรียญรุ่นแรกนะครับ เนื้อทองแดงนี่ก็ต้องบอกก่อนว่าจะมีทั้งแบบผิวไฟนะครับ ผิวไฟก็สีจะลุ้งๆเลยนะครับ แล้วก็ รมน้ำตาลนี่นะครับนี่รมน้ำตาลนะครับ แล้วก็มีทองแดงรมดำสามแบบนะครับ ส่วนเนื้อนวะเนี่ยก็จะมี ผิวแบบ เป็นแบบเหมือนปีกแมงทับแบบนี้นะครับ แล้วก็ เป็นแบบ กับดำนะครับผม นะครับ อันนี้ก็คือเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อสงวนวัดไผ่พันมือนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กันนะครับ กดติดตาม Subscribe กันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า จะเอา วัตถุมงคลแบบอื่นเอามาให้ชมกันอีกนะครับ คลิปนี้ขอ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ